นี่เป็น พระสุภูติ เป็นหลานของอนาถบิณฑิกเศรษฐี องค์นี้เป็นผู้เรียกว่าเลิศในการรักษาศรัทธา คือว่าเป็นพระที่มีความสำคัญอีกรูปหนึ่ง แล้วก็ท่าน ชอบที่จะ เข้าสมาบัติจึงทำให้ จึงเป็นประชาชนก็จึงสร้างศาลา เพราะว่าถ้าท่านเข้าสมาบัติแล้วฝนจะไม่ตกครับเพราะว่า ท่านอยู่เข้าสมาบัติที่กลางแจ้งก็ถือว่า เป็นพระที่มีความสำคัญแล้วก็ท่านก็ บวชตอนแก่ก็ถือว่า เป็นอีกองค์หนึ่งที่ มีเขาเรียกว่ามีความเชี่ยวชาญแล้วก็เป็นผู้ที่รักษา ศรัทธาของประชาชนให้ อยู่ได้อย่างมีความสุขอันนั้นก็ถือว่าเป็น พระให้ความสำคัญต่อความศรัทธา ต่อประชาชนทั่วๆไปไม่ได้ ยึดติดในลาภสักการะ